ถึงว่าเอาไปวางตรงพื้น
สวัสดีครับ พบกับ Hobbyslam อีกแล้วนะครับ จากที่ทางบ้านขอกันมามากเลยว่าอยากให้เราส่องทรายนะครับ ก็วันนี้เราจะลองมาส่องกันดูครับ จะเป็นยังไงลองติดตามชมเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างทรายที่ผมถ่ายที่ระยองนะครับ ก็จะอยู่ในน้ำทะเลนะ ก็จะมีรูปทรงแตกต่างกันนะครับ ส่วนบนฝั่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นลักษณะเม็ดใสๆ ทรายก็จะเกิดจากพวกก้อนหิน ที่กัดกร่อนมาหรือว่าอาจจะเกิดจากพวกเปลือกสัตว์ต่างๆนะครับ โดย ลักษณะ ที่เราพบเนี่ยอาจจะแตกต่างกันในแต่ละที่นะครับ อย่างนี้ของระยองก็จะเป็นแบบนี้คราวนี้เดี๋ยวลองดูของต่างประเทศกันบ้าง เนี่ยครับ ก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน แล้วแต่พื้นที่ที่ เราไปสำรวจนะครับ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย ก็ถ้าผมมีโอกาสไปที่อื่นก็จะลองเก็บตัวอย่างมาส่องดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปจากทางเราก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆจะเอามาฝากกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ